ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ได้คุยกันไว้ว่าจะมีการตัวอัดวิดีโอ hack แต่ละตัวนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ที่ใช้ในการสอนกับพี่น้องชาวประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ในส่วนของ hack ตัวที่หนึ่งนะครับ hack ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเลือกครับ การเลือกว่าเราจะทำการตลาดอย่างไรนะครับ ซึ่งผมจะมี hack ไว้ให้เลยก็คือว่าฝั่งฝั่งนี้นะฮะฝั่งซ้ายมือเนี่ยตัวแนวนอนจะเป็นการทำให้รู้จักนะครับ ฝั่งขวาคือทำให้ซื้อมันจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมานะฮะ ส่วนแนวตั้งเนี่ยข้างล่างคือเหตุผลครับ ข้างบนคืออารมณ์นะครับ ในการใช้งานคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราต้องการทำให้คนรู้จักด้วยเหตุผลนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือโซนนี้ครับ เราใช้เครื่องมือโซนนี้ฮะก็คือให้ความรู้แนะนำเรื่องต่างๆ รายงานแนวโน้ม เอกสารข้อมูลสินค้า วิดีโอสาธิต ข่าวสารทั่วไป อีบุ๊ก บทความภาพอินโฟกราฟิก แล้วก็ข่าวแจกนะครับ แต่ถ้าเราจะทำให้คนรู้จักโดยให้เขาเน้นใช้อารมณ์เพื่อความบันเทิงเนี่ยนะครับ เพื่อความบันเทิงเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเกม วิดีโอแนะนำสร้างกระแสถามตอบแข่งขันชิงรางวัลเครื่องมือทางลัดข่าวสารทั่วไป อีบุ๊กก็ได้ บทความก็ได้นะครับ ถ้าเราจะทำให้เขาซื้อครับ กระตุ้นให้เขาซื้อนะฮะนะครับ ซื้อด้วยโซนนี้คืออะไรครับ ซื้อด้วยเหตุผลครับ ก็จะมีกิจกรรมพิเศษ แนะนำรายละเอียดสินค้า การสาธิตสินค้า checklist ตัวอย่างผู้ใช้งาน ข้อมูลสินค้า การคิดราคาสัมมนาออนไลน์ การสาธิตสินค้า แล้วก็การแสดงความนิยมต่างๆนะครับ อันนี้คือซื้อด้วยเหตุผล ถ้าซื้อด้วยอารมณ์เขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เราก็จะให้ดาราครับ ดารามา test มาทดสอบ เข้าร่วมกลุ่มต่างๆ เอาดารามาร่วมงาน ใช้เครื่องมือทางลัดต่างๆนะครับ กิจกรรมพิเศษก็แจมได้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น hack ตัวที่หนึ่ง ตรงที่ว่าเราให้ท่านเห็นไปเลยว่าเวลาที่ท่านจะทำการตลาดโดยมีเป้าหมายในแต่ละเรื่องเนี่ยจะซื้อหรือจะทำให้คนรู้จักก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถทำได้ทั้งให้ความรู้กระตุ้นให้ซื้อเพื่อความบันเทิงและเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจครับ อันนี้ hack ที่หนึ่งครับ ผมขออนุญาตทำเป็น อี พี สั้นๆนะครับ ท่านจะได้ดูโดยประหยัดเวลาครับ